สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า ความนิ่งเงียบของคุณทำให้ศัตรูคาดเดาคุณไม่ได้ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะคะก่อนอื่นเรามาตรวจสอบพลังงานของคุณและศัตรูของคุณนะเป็นพลังงานแบบไหนเป็นลักษณะอย่างไรนะเอิร์ธธาตุดินพฤษภกับมังกร มาราศีเมษราศีพิจิกนะคะ พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุม เจมินายราศีมิถุนชาธาตุลม แซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ มูนราศีมีนราศีกรกฎ ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟนะคะแล้วก็แคปิคอนราศีมังกรชาติดินนะตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาอาจจะเป็นวันที่เกิดเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะมี 19 26 14 17 22 13 3 แล้วก็ 10 นะสามารถตรวจสอบ ลัคนาราศีตรวจสอบอักษรย่อนะคะแล้วก็ตรวจสอบวันที่เกิดของคุณและศัตรูของคุณนะคะกดพอสหยุดที่หน้าจอเนาะเรามาดูนะคะอักษรย่อสำหรับใครที่ ทราบนะคะชื่อจริงชื่อเล่นของศัตรูของคุณนะอาจจะเป็นพลังงานเพื่อนร่วมงานบุคคลใกล้ตัว นะคะที่คุณรู้จักเนี่ย มีตัว Y เนาะอาจจะเป็นชื่อเล่นของเขานะคะ M S O นะคะ H P ตัว T นะคะ D dog E W K I แล้วก็ U นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของ ศัตรูของคุณก่อนนะคะว่าพวกเขาเป็นใคร นะสังคมที่คุณ ใช้ชีวิตร่วมกันเป็นอย่างไรหรือว่ามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันยังไงนะคะพลังงานของศัตรูของคุณนะคะ เป็นพลังงานรูปแบบไหน และพวกเขานะ เป็นคนอย่างไรเนาะ พลังงานของศัตรูของคุณนะคะ8คทา พลังงานของศัตรูของคุณนะคะอยากรู้อยากเห็นสนใจชีวิตของคุณ นะอยากคุยกับคุณนะอยากถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของคุณนะคะแต่ไม่กล้านะคะก็อาจจะเหมือนกับว่าเห็นนะคะก่อนที่เขากับคุณอาจจะไม่ได้คุยกัน รู้สึกว่าเขาเห็นชีวิตของคุณเนี่ยมีในเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยมีความสุข นะน่าที่จะไปได้ดีมีความสุขประมาณนี้นะคะก็เลยเหมือนกับว่าศัตรูของคุณเนี่ยอาจจะมีความ ที่รู้สึกว่าตัวของคุณนะน่าที่จะมีการงานที่มันมั่นคง แล้วก็ประสบความสำเร็จ นะมีชื่อเสียง ศัตรูของคุณไม่มีความสุขเลยนะคะที่เห็นชีวิตของคุณมั่งคั่งร่ำรวยประสบความสำเร็จ นะชีวิตของเขาเนี่ยอยากจะรู้อยากจะเห็นนะอยากจะรู้เรื่องราวชีวิตของคุณว่า คุณทุกข์ใจเรื่องอะไรหรือเปล่าคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าหลังจากที่คุณออกงานเปลี่ยนงานย้ายงานไปละไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะประมาณนี้ว่าคือ เขาอยากจะให้คุณเนี่ยนะคือเหมือนกับว่าตกงานเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานแล้วก็นะเดือดร้อนในเรื่องของการเงิน นะคะสิ่งที่เขาคาดหวังเนี่ยแต่ชีวิตของคุณกลับมีความสุขนะกลับประสบผลสำเร็จในเรื่องของการเงินและการงานจนเขาเครียดนะเขาเห็นคุณมีความสุขเขาเห็นคุณมั่งคั่งร่ำรวยประสบความสำเร็จนะมีชื่อเสียงในเรื่องของงานที่คุณทำนะคะแล้วเขาก็เลยอยากจะรู้เรื่องราวความทุกข์ของคุณบ้างนะคะก็พยายามที่จะมันเหมือนกับว่ามาสอดส่องนะคะ มาติดตามชีวิตของคุณถ้าในโซเชียลถ้าเขารู้จักช่องทางการติดตามคุณเนี่ยเขาก็จะส่องนะเขาก็จะดูพฤติกรรมของคุณดูวิถีชีวิตของคุณนะคะแต่สิ่งที่เขาเห็นรู้สึกว่าคุณนิ่งเงียบนะแต่คุณก็เหมือนกับโฟกัสในชีวิตของตัวเองนะคะในเรื่องของการงานแล้วก็ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงแล้วทำให้เขาเครียดมากเขาไม่มีความสุขที่เห็นคุณมีความสุขเขาอยากจะเห็นคุณล้มเหลวอยากจะเห็นคุณพลาดนะคะอยากจะเห็นคุณเหมือนกับเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานตกงานแล้วก็เดือดร้อนในเรื่องของการเงิน นะคะนี่คือพลังงานของศัตรูของคุณแล้วก็เป็นพลังงานของคนที่ต้องรู้จักกับคุณแน่ๆมีประเด็นกับคุณไม่ชอบคุณหรือว่ามีอคติต่อคุณนะ เรียกว่าอะไรอ่ะอิจฉาหรือว่าหมั่นไส้คุณนะคะประมาณนี้ แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ ทำเป็นไม่สนใจคุณแต่อยากจะรู้อยากจะเห็นชีวิตของคุณนะคะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณนะคะในสิ่งที่เขา รู้สึกว่าคุณเนี่ย นิ่งเงียบแล้วก็ทำให้เขาเหมือนกับว่าคาดเดาคุณไม่ถูกนะพลังงานของคุณเป็นอย่างไรมาดูซิ แรนดอมเกี่ยวกับพลังงานของคุณชีวิตของคุณนะคะสิ่งที่ศัตรูนะคะเห็นคุณนิ่งเงียบแล้วก็คาดเดาไม่ได้หนึ่งแหละนะคะคุณก็ยังเป็น Queen of Cup นะคะเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตา นะมีน้ำจิตน้ำใจชอบช่วยเหลือชอบทำบุญ นะคะแล้วก็เป็นคนที่ได้รับโอกาสดีๆแล้วก็ยังมีคนติดตามนะมีคนมาขอคำปรึกษามาขอความช่วยเหลือด้วยความรู้ความสามารถของคุณนะคะมาจากอาชีพของคุณนี่แหละที่เหมือนกับว่าคุณนะมีความโดดเด่นมีความรู้มีความสามารถเชี่ยวชาญเฉพาะด้านอาจจะเป็นหมอดูอาจจะเป็นไลฟ์โค้ชอาจจะเป็นกูรูสอนนะคนอื่นๆก็ได้ก็เลยเหมือนกับว่าได้รับคำชื่นชมนะคะ The Hangman ศัตรูเครียดมากเลยที่เห็นคุณเหมือนกับว่า มีความสุขนะสนุกสนานอยู่กับงานที่ทำนะคะแล้วก็เหมือนมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่แล้วคุณก็ไม่ได้สนใจใครอ่ะประมาณที่แบบว่าอย่ามายุ่งกับฉันฉันกำลังโฟกัสในเรื่องของการงานของฉันและกำลังจะได้รับความสำเร็จนะมีชื่อเสียงมีคนติดตามมากหน้าหลายตานะมีคนกด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะคะมาปรึกษามาขอความรู้ นะคะแล้วคุณก็ไม่ได้สนใจใครเลยนะโฟกัสแต่ชีวิตของตัวเองแม้จะมีปัญหาแม้จะมีความกลัวว่านะจะไม่ประสบความสำเร็จ หรือว่านะคะการงานที่ทำเนี่ยเหมือนจะไม่ได้รับ ชื่อเสียงนะคะแต่คุณก็นิ่งเฉยคุณเก็บอาการนะคุณไม่กระตกกระตากโวยวายอะไรนะแล้วคุณก็โฟกัสชีวิตของคุณไปคุณไม่อยากให้ตัวเองไปเครียดหรือว่าไปคิดมากกับเรื่องไร้สาระหรือว่าพฤติกรรมนะของศัตรูของคุณหรือว่าคนที่เคยทำร้ายคุณคนที่กลั่นแกล้งคุณให้คุณเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานคุณไม่สนใจชีวิตของพวกเขานะคุณปล่อยให้พวกเขาเนี่ยมาติดตามชีวิตของคุณ คุณใช้ธรรมะ นะคะใช้ในเรื่องของคำสอน ของพระพุทธศาสนานะเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในคุณธรรมความดีต่างๆคุณเชื่อว่าสิ่งที่คุณทำดีหรือว่าบุญกุศลที่คุณทำมานะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะคะให้คุณเป็นคนดีเนี่ย The Empress เนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาชอบทำบุญชอบช่วยเหลือคนอื่นๆนะคะคุณคิดว่าบุญกุศลของคุณจะช่วยเหมือนกับว่าคลายปัญหาคลายความทุกข์ให้กับคุณได้แล้วคุณก็เหมือนกับว่ารักตัวเองมากๆคุณไม่ได้ต้องการให้ใครมาเหมือนกับว่ามายุ่งวุ่นวายกับคุณอะนะคะแล้วก็มาเหมือนกับมาสนใจชีวิตการงานของตัวเองดีกว่าคุณคิดว่าตัวของคุณเนี่ยแม้จะถูกกลั่นแกล้ง นะถูกบีบบังคับให้ออกงานเปลี่ยนงานย้ายงาน นะคะจากศัตรูของคุณแต่คุณรู้สึกว่า คุณสามารถที่จะมีโอกาสใหม่ๆที่ดีๆเข้ามาในชีวิตได้ด้วยความที่แบบคุณมีกำลังใจที่เข้มแข็งนะคุณใจดีสู้เสือคุณพยายามที่จะเหมือนอดทนอดกลั้นนะต่อสิ่งต่างๆนะคะศัตรูของคุณนี่เห็นในเรื่องของ The Magician คือความเชี่ยวชาญความโดดเด่นความรู้ความสามารถของคุณในเรื่องของการพูดในเรื่องของการเจรจาและก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะคอยที่จะช่วยเหลือนะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณบ่อยครั้ง นะคะมันเหมือนกับว่าการที่คุณมีจิตใจเข้มแข็งเนี่ยนะคะศัตรูของคุณไม่กล้าเลยนะแล้วก็เห็นคุณนิ่งมากเห็นคุณแบบไม่เคยโพสต์ความเสียใจไม่เคยโพสต์ความทุกข์ใจใดๆ นะศัตรูของคุณก็เหมือนกับว่าคือ เหมือนหาช่องทางหาช่องโหว่ที่จะมากลั่นแกล้งคุณไม่ได้ทั้งๆที่เขาเหมือนกับมีการรวมกลุ่มนะคะรวมหัวกันปรึกษากันที่แบบจะมากลั่นแกล้งคุณนะคะในการที่แบบจะคอมเมนต์นะถ้าคุณทำงานโซเชียลเขาก็จะคอมเมนต์นะคะบั่นทอนจิตใจชีวิตของคุณ นะหรือว่าส่องคุณผ่านโซเชียลออนไลน์แล้วก็เหมือนพยายามที่จะสืบ ความทุกข์ใจความไม่สบายใจของคุณอะนะแต่ก็หาไม่เจอไม่เห็นคุณจะโพสต์ความเจ็บปวดไม่เห็นคุณจะโพสต์ในเรื่องของความทุกข์ใจความไม่สบายใจเลยคุณเหมือนกับโฟกัสเฉพาะในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าทำให้ศัตรูของคุณ รู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยมีความเข้มแข็งมากๆมีจิตใจที่เข้มแข็งมากๆนะเป็นคนฉลาดเป็นคนที่มีไหวพริบดีเป็นคนที่เอาตัวรอดได้เก่งนะคะแล้วก็เป็นพลังงานของคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะไม่ว่าเหมือนจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือแบบไม่ยอมถูกนะกลั่นแกล้งหรือว่าถูกพลังงานของ คนที่อิจฉาคุณนะคะทำร้ายคุณมันเหมือนกับว่าจิตใจของคุณเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่ามีความเข้มแข็งมากๆนะคุณเหมือนกับข่มอารมณ์ข่มจิตใจนะคะแม้ว่าคุณจะถูกกลั่นแกล้ง นะคะแต่คุณก็มีในเรื่องของการที่แบบวิตกกังวลใจเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ พวกเขาเหล่านั้นต้องการที่จะเหมือนกับ ใส่ร้ายป้ายสีคุณหรือว่าบั่นทอนจิตใจคุณในรูปแบบต่างๆนะอาจจะเข้ามาติดตามในโซเชียลคุณแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์นะอยากจะให้คุณลดละเลิก ในสิ่งที่เหมือนกับว่าคุณทำแล้วประสบความสำเร็จประมาณนี้อยากจะบั่นทอนจิตใจของคุณนะอยากจะให้คุณหยุดทำนะแล้วก็อยากจะให้คุณเหมือนกับว่า จะได้ไม่มีรายได้นะจะได้เดือดร้อนในเรื่องของการเงิน นะคะแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณได้นะคะพลังงานของศัตรูของคุณคือแบบมีในเรื่องของความทุกข์ใจกังวลใจมากๆกลัวว่าคุณจะโดดเด่น นะกลัวว่าคุณจะได้รับชื่อเสียงได้รับโอกาสดีๆนะจากคนอื่นๆที่มาติดตามนะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าตัวของคุณมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมากๆเลยนะมีในเรื่องของการที่แบบสามารถที่จะเยียวยาความรู้สึกความเจ็บปวดของตัวเองได้เป็นอย่างดีคือตัดปัญหานะคะคือไม่เอาเรื่องราวในอดีตมาเก็บมาเป็นปัญหานะคะแล้วก็ไม่ได้สนใจใครนะไม่ได้เหมือนกับว่าไปแคร์ความรู้สึกของใครด้วยคุณสนใจแต่ชีวิตของตัวเองแล้วคุณก็เชื่อว่า ศัตรูเหล่านั้นนะคนที่กลั่นแกล้งคุณเนี่ยนะสุดท้ายแล้วเขาก็จะได้รับผลกรรมที่เขาทำกับคุณแน่ๆนะไม่ว่าเขาจะกลั่นแกล้งคุณในรูปแบบไหนก็ตามนะรวมทั้งคนที่เหมือนกับว่าพูดจาใส่ร้ายคุณ นะคะแล้วก็เหมือนกับ สร้างเรื่องสร้างราวสร้างปัญหาให้คุณเหนื่อยหน่ายนะคะเบื่อหน่ายประมาณนี้พลังงานของศัตรูของคุณเนี่ยเห็นว่าคุณนิ่งนะแล้วคุณก็เข้มแข็งมากๆเลยคุณมีในเรื่องของจิตใจนะที่เหมือนสามารถที่จะเยียวยาความรู้สึกของตัวเองได้นะคะแล้วยังช่วยเหลือคนอื่นอีกอ่ะมีความที่แบบเหมือนมีจิตใจที่ใสซื่อบริสุทธิ์นะสะอาดเหมือนกับว่าคอยที่จะช่วยเหลือคนที่ ต้องการกำลังใจนะคะ รวมทั้งตัวของคุณเองก็ยังสามารถที่จะ หลุดพ้นออกจากความทุกข์ หลุดพ้นออกจากปัญหาต่างๆได้นะคะ แล้วก็คุณเหมือนกับเห็นความทุกข์ของคนอื่นแล้วคุณรู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยคือมันแค่ปัญหาเล็กน้อยเองนะแต่คนอื่นเหมือนกับว่าเขาเดือดร้อนนะหลายๆเรื่องเลยนะแต่ทำไมเขาถึงอยู่ได้ คุณใช้พลัง ในการที่แบบเหมือนเมื่อไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาด้อยกว่าตัวเองอะแล้วจิตใจของคุณมีความเข้มแข็งมากๆ มีความอดทนมากๆนะคะแล้วก็มีความรักความซื่อสัตย์ นะความจริงใจให้กับคนที่เขาเหมือนกับว่าต้องการ ในเรื่องของกำลังใจและการช่วยเหลือนะคุณก็เลยมีกำลังใจในการทำงานนะก็เลยทำให้นะคุณมีในเรื่องของความมุมานะอุตสาหะพยายามที่จะหลุดพ้นออกจาก นะในเรื่องของการที่แบบถูกศัตรูกลั่นแกล้งนะต่างๆเนี่ยอยากจะหลุดพ้นออกจากความทุกข์นะแล้วก็ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จส่วนศัตรูของคุณเครียดนะคะเขาหาวิธีที่จะกลั่นแกล้งคุณนะคะบั่นทอนจิตใจของคุณในรูปแบบต่างๆแต่ก็ไม่สามารถที่จะแกล้งคุณได้นะคะทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะคอมเมนต์ไม่ว่าจะเสียดสีไม่ว่าจะเหมือนกับว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่คนที่ มีความกลัวในเรื่องของเวรกรรมเนี่ยน่าจะเป็นศัตรูของคุณเขาเห็นคุณนิ่งนะคะเขาเห็นคุณโฟกัสในเรื่องของอาชีพการงานของตัวของคุณเองเขารู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ย จะได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และผลกรรมต่างๆนะที่เขาทำกับคุณมันอาจจะกลับมาตอบสนองเขานะคะในช่วงเวลาที่ตัวของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะมันเหมือนกับว่าตัวของศัตรูของคุณเนี่ยนะคิดหาวิธีที่จะทำลายคุณในรูปแบบต่างๆแต่ก็ทำไม่ได้ยิ่งทำให้คุณเข้มแข็งมากขึ้นยิ่งทำให้คุณประสบความสำเร็จยิ่งทำให้คุณนะมีโอกาสดีๆมากขึ้นยิ่งทำให้มีแต่คนรักและก็เมตตาและก็สงสารคุณนะคะสุดท้ายแล้วคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่า เหมือนไม่ได้สนใจนะในเรื่องของ พลังงานของศัตรูของคุณเลยไม่ว่าเขาจะกลั่นแกล้งคุณในรูปแบบไหนๆก็ตามคุณเชื่อว่าผลกรรมต่างๆมันจะสะท้อนย้อนกลับไปหาตัวเขาและคุณจะได้รับความสุขนะคะ พลังงานของศัตรูของคุณก็มีความที่แบบหนักอกหนักใจนะกับพฤติกรรมนะกับเหตุการณ์ที่เขากระทำกับคุณรู้สึกว่าณตอนนี้เวลานี้ศัตรูของคุณน่าที่จะเหมือนกับมีความคิดที่อยากจะหยุด นะคะหยุดพฤติกรรมของเขา นะแล้วก็เหมือนกับว่าเห็นพลังงานของคุณเนี่ยมีความมั่นคงมากๆกับการที่ไม่ได้สนใจนะพฤติกรรมของเขาเลยอ่ะคือเขาหาเรื่องหาราวนะ กลั่นแกล้งคุณนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าทำให้คุณ ได้รับความเบื่อหน่ายท้อแท้กับการทำงานนะคะแต่สุดท้ายแล้วคุณก็มีกำลังใจนะรอบๆตัวหรือว่ามีบุคคลรอบข้างที่เข้าข้างคุณนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าตัวของคุณสามารถที่จะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขได้นะคะกับสิ่งที่คุณทำเนาะคุณเหมือนกับมีการเริ่มต้นใหม่นะคะแล้วก็เหมือนกับไม่ได้สนใจพลังงานของศัตรูหรือว่าไม่ได้สนใจที่จะไปแข่งขันกับใครนะแต่ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าสามารถที่จะอยู่ในรูปแบบของการที่แบบเหมือนทำให้ตัวเองมีความสุขได้โฟกัสในสิ่งที่ตัวเอง ทำให้ตัวเองได้รับความสำเร็จนะประมาณนี้พลังงานของศัตรูก็เลยทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ ด้วยความนิ่งด้วยการที่แบบมีสติของคุณทำให้ตัวของคุณเนี่ยหลุดพ้นออกจากพลังงานนะร้ายๆของศัตรูนั่นเองเนาะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ